จะกึกก้องไปชั่วกาลนาน
แล้วรู้ป่ะผมเป็นใคร
ผมชื่อว่าบอนด์ เจมส์บอนด์
อาฮ่า
ผมณติ่งสุภาพชัยวิสุทธิกุลครับ สนใจในการพากย์เนี่ยมันก็คือ เมื่อก่อนบ้านอยู่หน้าโรงหนัง ก็ เกาะเข้าไปดูหนังฟรีอยู่บ่อยๆสิ่งที่ชอบก็คือ เวลาหนังเรื่องไหนเขาพากย์ดีๆพากย์สนุกอย่างเงี้ย คนดูก็จะชื่นชมนักพากย์มากอยากเห็นคนพากย์เฮ้ยไหนไหนไหนคนไหน นักพากย์หนังสนุกมากเลยเวลาคนดูร้องไห้ก็ร้องไห้ออกมา แล้วจะมีนักพากย์หนังดังคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้ว พอก็พากย์จบเนี่ยเขาจะมายืนกอดอกอยู่หน้าโรง ดูปฏิกิริยาคนดูพูดถึงฉากที่ผ่านมาเฮ้ยฉากนั้นสนุกจังเลยนะพากย์พากย์สนุกอะไรเงี้ยเขาก็จะยืนภาคภูมิใจ ยืน พอเห็นอย่างนั้นเนี่ยว่า นักพากย์คนเดียว